สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมนะคะมาติดตามสถานการณ์น้ำนะคะภาพรวมของจังหวัดอุดรธานีของเราจะเป็นอย่างไรนะคะปริมาณน้ำจะเพียงพอในการใช้อุปโภคบริโภครวมไปถึงการเกษตรหรือไม่นะคะวันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยกับท่านปภ.ของเรานะคะท่านธีรพัฒน์ผิวสวัสดิ์ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะซึ่งก็ต้องบอกว่าสถานการณ์น้ำปีนี้นะคะในส่วนของจังหวัดอุดรธานีของเรานะคะปีนี้เป็นอย่างไรบ้างคะท่านคะน่าเป็นห่วงไหมคะ
ครับสำหรับสถานการณ์น้ำปีนี้ก็คงจะไม่ถึงกับน่าห่วงขนาดนั้นนะครับในเขตพื้นที่ชลประทานในอ่างน้ำขนาดใหญ่และก็อ่างน้ำขนาดกลางของชลประทานรวมทั้งหมด
ค่ะ
19 แห่งนะเรามีปริมาณน้ำมากกว่าปีที่แล้วนะอยู่ 4.62% เพราะนั้นในส่วนของพื้นที่เกษตรกรรมหรือต่างๆในเขตชลประทานจังหวัดอุดรธานีไม่น่าห่วงครับ
ค่ะ
แต่เรายังมีพื้นที่นอกเขตชลประทานอีกจำนวนมากที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนหรือเกษตรกรที่จะทำการเพาะปลูก
ค่ะ
พืชอายุสั้นหรืออะไรต่างๆ
ซึ่งในส่วนของทางจังหวัดของเราเองเนี่ยค่ะมีแนวทางที่จะ ช่วยในเรื่องของแก้ไขปัญหาในช่วงภัยแล้งหน้าแล้งของเรายังไงบ้างคะ
ครับในส่วนของทางปภ.เองก็ได้ติดตามนะครับว่าพื้นที่ของจังหวัดอุดรธานีเนี่ยมีพื้นที่ไหนบ้างมีโอกาสที่จะเสี่ยงกับพื้นที่ภัยแล้ง
ค่ะ
อย่างเช่นพื้นที่ทางโนนสะอาดเนี่ย เนื่องจากว่าไม่มีแหล่งน้ำผิวดินขนาดใหญ่ มันจะมีแค่แหล่งน้ำที่มี หนองสกรังซึ่งปริมาณน้ำก็ไม่มากก็แห้งนะครับส่วนพื้นที่รอบนอกพื้นที่ทุกๆอำเภอไม่ว่าจะศรีธาตุวังสามหมอหรืออำเภอบ้านดุงหรืออำเภอเพ็ญที่เรามาอยู่เนี่ยถ้านอกเขตชลประทานเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเกิดสถานการณ์เรื่องการขาดแคลนน้ำคณะรัฐมนตรีก็ให้งบมากับจังหวัดอุดรธานีครับในส่วนของเพื่อที่จะแก้ปัญหาภัยแล้งโดยการขุดลอกคูคลอง
ค่ะ ค่ะ
เพื่อเป็นการป้องกันน้ำท่วมในช่วงฤดูน้ำท่วมถ้าเป็นช่วงฤดูแล้งเราก็จะเก็บกักไว้น้ำไม่ใช้ในช่วงฤดูแล้งซึ่งในส่วนของจังหวัดอุดรธานีเราได้มา300กว่าโครงการเนี่ยตอนนี้โครงการส่วนใหญ่ก็จะเริ่มเห็นผลแล้วว่าพอเราขุดลอกเสร็จมีน้ำมีอะไรต่างๆเกษตรกรหรือพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อยู่รอบๆที่พื้นที่เราขุดลอกเนี่ยก็มีการปลูกผักพืชได้ใช้นะครับ
ไว้ใช้ นะคะ ค่ะ ได้ใช้นะคะได้ใช้น้ำที่เราขุดลอกตรงนี้ด้วยค่ะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับก็อยากฝากว่าเรื่องการใช้น้ำถึงแม้ว่าปริมาณน้ำในเขตชลประทานของเราเพียงพอแต่ว่านอกเขตเนี่ย
อาจจะมี ค่ะ
ก็อย่างน้อยๆก็ช่วยกันประหยัดครับรณรงค์ช่วยกันโดยเฉพาะนาปลังถ้าหากว่ามีพื้นที่ไหนที่ทางจังหวัดประกาศห้ามนะครับก็ควรจะเชื่อฟังก็จะช่วยกันนะครับ
ต้องช่วยกันประหยัดด้วย
คือท่านอาจจะมองเห็นว่าช่วงนี้เดือนมกราคมกุมภาอาจจะมีน้ำ
อาจจะมีน้ำอยู่
แต่พอจากนี้ไปกว่าฝนจะตกมานะกว่าจะเข้าสู่ฤดูฝนอะไรต่างๆเนี่ยก็อีกหลายเดือนเพราะฉะนั้นอย่างน้อยก็ช่วยกันประหยัดนะครับ
ค่ะ ค่ะก็ต้องบอกว่านะคะในส่วนของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดอุดรธานี ไม่ต้องห่วงนะคะเพราะว่านะคะปริมาณน้ำของเรายังมีเพียงพอที่จะใช้สอยนะคะแต่ก็ต้องอย่างที่ท่านปภ.ได้บอกไปนะคะว่าเราก็ต้องช่วยกันประหยัดนะคะเพราะว่าบางพื้นที่นะคะอาจจะไม่เพียงพอก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นเริ่มเลยค่ะเริ่มที่ตัวเรานี่แหละค่ะวันนี้ต้องขอบพระคุณท่านปภ.มากเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ใช่ครับใช่ ครับสวัสดีครับ